ควายผีโคกอีอืด ออกอาละวาด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคย กับประสบการณ์ขนคีงลุก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาหลอนกับเรื่องราวลี้ลับ ควายผีโคกอีอืด เรื่องราวนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง มีครอบครัว มีลูกสองคน เขาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านโคกอีอึด ที่ตำบลแห่งหนึ่ง เขาเป็นคนโหดร้ายมาก ชอบทารุณทรมานสัตว์ เขามีอาชีพทำนา มีควายเอาไว้ไถนาสองตัว ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ชื่อว่าสมหวัง ตัวเมียชื่อว่าสมส่วน ทั้งสมหวังและสมส่วนเป็นควายที่เชื่องมาก เชื่อฟังคำสั่งของเจ้านาย แต่ชายคนที่เป็นเจ้าของเป็นคนที่ใจร้าย ชอบทารุณสัตว์ ถ้าสมหวังกับสมส่วนไม่เชื่อฟัง เขาจะเอาไม้ตีทารุณอย่างโหดเหี้ยม มีวันหนึ่งเข้าฤดูฝน เขาได้นำควายสมหวังกับสมส่วนไปไถนาเพื่อที่จะเตรียมปลูกข้าว แต่ปรากฏว่าสมหวังกับสมส่วนไม่ทำตามคำสั่ง เขาก็เลยใช้ไม้ตีและใช้น้ำร้อนลวก ควายสมหวังและสมส่วนได้รับทุกข์ทรมานแสนสาหัส และต่อมา เจ้าควายสมหวังมันไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของเจ้านายอีก พอเจ้านายทรมานมัน มันก็เลยใช้เขาไล่ขวิดเจ้านายมัน แต่เจ้านายมันหลบได้ทัน เจ้านายมันคว้าขวานจามที่หน้าผากของมัน สมหวังล้มฟุบทันที และร้องด้วยความเจ็บปวด หลังจากนั้นมันก็สิ้นใจตาย เมื่อสมหวังสิ้นใจตาย เจ้านายมันก็เอาเนื้อมากิน ต่อมาเจ้านายมันใช้ชีวิตอย่างปกติ เหลือแต่ควายคู่ของมันที่ชื่อสมส่วน สมส่วนไม่ออกไปกินหญ้า เพราะมันตรอมใจ มันคิดถึงเจ้าสมหวัง และต่อมาเจ้าสมส่วนได้ล้มเจ็บ แล้วก็สิ้นใจตายตามสมหวังไป ชายผู้นั้นที่เป็นเจ้าของของมันก็เอาเนื้อมันไปกิน โดยไม่มีการเวทนาสงสารแต่อย่างใด แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอย่างปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น และต่อมาทางในหมู่บ้านของเขา มีบริษัทแห่งหนึ่งมาเสนอขายรถไถนา และชายผู้เป็นเจ้าของสมหวังและสมส่วนก็ได้ไปซื้อรถไถนา เพื่อเอามาใช้ทำนาแทนควายสมหวังสมส่วนที่ตายไปแล้ว มีวันหนึ่งตอนเย็นๆเขากำลังเลิกจากการไถนา เขาก็นำรถไถนาขึ้นจากที่นาเพื่อที่จะเอาไปจอดที่บ้าน ในระหว่างที่เขากำลังขับรถไถนากลับบ้าน เขาได้เจอร่างดำๆยืนอยู่สองร่างด้วยกัน เขาก็เดินเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่ามันเป็นควายสมหวังกับสมส่วนที่ตายไปแล้ว ยืนประจันหน้า เขาตกใจทำอะไรไม่ถูก เขาก็เลยขับรถไถนาวิ่งชนควายสมหวังและสมส่วนทั้งสองตัว แต่ปรากฏว่าเขาชนอากาศ ควายสมหวังและสมส่วนก็พูดออกมาว่า มึงฆ่ากูทำไม กูทำอะไรให้มึง มึงถึงฆ่ากู วันนี้มึงตายเถอะ มึงอย่าอยู่เลย ไอ้ชั่ว ไม่ทันขาดคำวิญญาณสมหวังและสมส่วนก็ไล่ขวิด ชายผู้นั้นร้องเสียงหลง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีควายหลอก จากนั้นเขาก็วิ่งล้มลุกคลุกคลานจนกว่ามาถึงบ้าน ปากคอสั่น ผมตั้งเด เวลาต่อมาเขาได้ล้มเจ็บป่วย ลุกไม่ขึ้นเป็นเวลาเกือบ1 เดือน วันรุ่งขึ้นมีหลวงพ่อรูปหนึ่งเดินมาบิณฑบาตหน้าบ้าน หลวงพ่อท่านพูดว่า
โยมหยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้ว ที่โยมเป็นแบบนี้ เพราะโยมไปสร้างเวรสร้างกรรมเอาไว้กับเจ้ากรรมนายเวร โยมต้องหมั่นทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขา หนักจะได้กลายเป็นเบา อย่ารีรอให้รีบทำเลย ไม่อย่างนั้นโยมจะเจ็บป่วยอาจถึงตายได้
นี่เป็นที่มาคำว่า ผีควายโคกอีอืด สุดท้ายนี้ประสบการณ์ขนคีงลุกขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านมันทำแต่ความดีเราเว้นความชั่วทุกประการ